ป้าถักมาได้ประมาณนึงแล้วนะคะ เนี่ยใบใหญ่มากเลยค่ะ <laughs> ตอนแรกนึกว่าจะเสร็จภายในวันเดียว <laughs> 2วันนี้วันที่3วันที่3หรือวันที่4ท่านได้ไปหอดใส่อยู่ <laughs> ไม่ใช่งานเล็กงานใหญ่คือเรื่องของเรื่องอะคือพอเริ่มต้นใช่ไหมพอเริ่มต้นอุ้ย ฮาเทียใส่อัน iPad ไปน้ำอุ้ยฮาเทีย ขน เอาไม้พุ่มไปถักน้ำจาก2ก่อ <laughs> คิดไปเรื่อยๆไงอุ้ยเผื่อใส่ขนมอีก2ถุง <laughs> อะไรอย่างนี้มันเลยใหญ่ขึ้นเรื่อยๆพอใหญ่ทีนี้ รอบมันก็ต้องใหญ่ใช่ไหมแล้วแถวน่ะมันแถวละนิดเดียวนิดเดียวเองเนี่ย ไปกี่แถวแล้วเนี่ย2เฉพาะตรงที่ตั้งขึ้นนะ2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 29แถวแล้ว ยังไม่ได้ถึงครึ่งใบเลยป้ากะว่า ถักขึ้นมาตรงๆสักอีกประมาณเท่านี้แหละก็น่าจะอีกประมาณ30แถวก็น่าจะอีก 3-4 วันนู่นแหละเสร็จแล้วป้าก็จะ เอาซิปมาติด เป็นแบบรูดใช่ไหมแล้วป้าก็ทำหูสำหรับหิ้วสองข้าง เป็นกระเป๋าพายข้าง หิ้วข้างเนี่ยหนีบจักระแล้น่าจะพอดี นี่แหละก็ต้องสูงกว่านี้อีกสักคืบหนึ่งอันนี้ได้คืบเกือบคืบแล้วนะ ก็อีกคืบหนึ่งนู่นแหละ เชือกฟางก็กองอยู่นี่เต็มเลย คราวนี้เวลาเราถักขึ้นมาฝั่งที่ถักตรงเนี่ยมันต้องมีการดึงเชือกฟางนิดนึงตอนที่เราถักขยายเนี่ยเราไม่ต้องดึงเพราะว่ามันขยายออกเรื่อยๆอยู่แล้วเนาะ มันดีค่ะป้าว่ามันดีเลยแหละมันแข็งนิดนึงแต่ว่าก็อ่อน ทั้งแบบมีความแข็งแล้วมีความนุ่มอยู่ในอันเดียวกันบางทีถ้าเป็นกระเป๋าสานที่เป็นพลาสติกสานอ่ะมันจะแข็งแข็งหน่อยใช่ไหมแข็งด้วยแล้วก็หมายถึงสัมผัสมันก็แข็งด้วย แต่อันนี้มันจะเป็นสัมผัสเหมือนผ้าแต่ว่ามีความแข็งนิดนึงดีป้าว่าดี confirm <laughs> ไอเดียนี้ใช้ได้ตอนแรกไม่กล้าเพราะว่ายัง ไม่ทันทำไงแค่คิด แล้วเชือกเนี่ยป้าก็ต่อเห็นไหมป้าจะต่อไว้เลย แบบ ไม่รู้สีอะไรล่ะต่อมั่วไปแล้วก็ถักไปเรื่อยๆคราวนี้เวลาจะเปลี่ยนพอเชือกฟางมันหมดเนี่ยเวลาจะเพิ่มเชือกฟางเราก็วางลงไปแล้วเราก็ใส่ แล้วเวลาเราถักตรงนี้ต้องมีการ ดึงนิดนึงค่ะ เป็นช่วงที่ตั้งตรงมาเนี่ยต้องมีการดึงนิดนึง ช่วงขยายไม่ต้องดึงแต่ช่วงตรงเนี่ยต้องดึงนิดนึง พอช่วงเปลี่ยนเชือกฟางเนี่ยเราเอาเชือก อีกอันนึงที่เราจะ ใส่เพิ่มเนี่ยซ้อนไว้เลยแล้วเราก็ถักไป เชือกฟางป้ามันจะเส้นหนึ่งประมาณ เมตรครึ่งอย่างเงี้ยแล้วมันก็หมดนี่ป้าเปลี่ยนมาเยอะแล้ว มาถึงตรงนี้เชือกมันขาด ป้าก็มัดปมไว้ไม่เป็นไรปมก็ไม่มีปัญหา เราก็เก็บไป ไม่เก็บก็ได้นะเอาปมไว้ด้านใน ปมไว้ด้านในกระเป๋าก็ไม่เป็นไร มา 4-5 ห่วงแล้วเราก็ดึงเชือกฟาง ดึงปลายเนี้ย ดึงให้มันมาอยู่ในนี้ เลื่อนเลื่อนเลื่อน เลื่อน นี่เสร็จก็โอเคก็เข้ามาอยู่ในนี้แล้ว เราก็ถักต่อไปนี่เป็นการเปลี่ยนเชือก เราก็ไปเรื่อยๆแล้วเราก็คอยดูว่า เนี่ยที่เราถักขอบเนี่ยคอยดูให้มันตรงๆไม่ต้องบานออกไม่ต้องนั้นแล้วก็ขยับนิดนึงให้มันตรงๆขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถักไปเรื่อยๆเลย มันดีเลยแหละมันดีป้า ยืนยันมันดีตอนแรกคิดว่า สิรอดบ่น้อสิแล้วบ่น้อ <laughs> ถักไป ช่วงขยายมันยากไงมันเยอะมันใหญ่ มันใหญ่แล้วมันก็ช้า พอมันเริ่มตั้งขึ้นมาปุ๊บโอ้มันดีตัวนี้ ก็เลยจะถักให้มันเสร็จ เดี๋ยวพอมันเสร็จเดี๋ยวก็โดนเอาไปใช้เดี๋ยวลูกป้าต้องมาแล้วก็ แม่ ขอนะอะไรประมาณนี้แหละสไตล์เขา เริ่มแรกจริงๆแค่จะเอาของเหลือมาใช้แค่นั้นเองไหมเหลือเยอะ ไหมเหลือก้อนละนิดก้อนละหน่อย ปกติพวกเวลาเหลือก้อนละนิดก้อนละหน่อยเนี่ยป้าก็จะมาทำพวงกุญแจค่ะเล็กๆทำงานเล็กๆทีนี้ อันนี้มันเยอะอ่ะมันไม่ใช่ก้อนเดียวแล้วมันเป็น ตะกร้าเลย อันนี้แค่ส่วนที่เหลือแบบ ก้อนเท่านี้ขึ้นไปนะแต่ก้อนใหญ่ๆปัง ระดับกลางๆอ่ะ อีกเป็น10-20เหมือนกัน <laughs> คือว่าเปิดใช้ทุกสีอ่ะแล้วก็ใช้ไป แล้วมันก็จะเหลือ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 ทุกสีแหละ อันนี้เป็นปลายของอันที่แล้วเราก็ตัดทิ้งได้ถ้ามันเกินมาอย่างนี้เราก็ตัดออกไปเลย ดึงขึ้นมา กรรไกรค่ะคมคมดอกทุกอย่าง20 บาทนี่20 บาทสมราคาอีหลี ไป แค่แวะมาบอกว่าตอนถักด้านข้างเนี้ยมันต้องมีการ เล็งนิดนึงดึงนิดนึงดูให้มันตรงขึ้นไปเท่าๆกันให้ขอบมันเท่าๆกันกระเป๋าจะได้ไม่เบี้ยวแค่นี้ค่ะ แต่ว่ารูปสำเร็จนี้เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงนะคะ มันก็ง่ายๆมันก็ไม่ได้ยากเลยง่ายๆเลยเพียงแต่ว่ามันนานมากเอางี้ก็ได้ถ้าเราไม่ถักเสร็จ เราก็แบบพอเหลือเศษไหมเราก็ค่อยมาต่อเหลือเศษไหมเราก็ค่อยมาต่อถักทิ้งไว้อย่างนี้แหละค่ะ <laughs> ทิ้งไว้เป็นเดือนเป็นปี พอมีเศษไหมก็ค่อยมาถักต่อมีเอาได้เศษมาอีกแล้วก็มาถักต่อจั่งซั้นก็ได้ <laughs> ประเด็นคือป้าไปขึ้นต้นใบใหญ่เกินไปไง ประเด็นคือเรื่องมากแล้วตอนแรกกะว่าจะทำแค่ใบเล็กๆนะ เป็น กระเป๋าผ้าเล็กๆ พอได้ใส่ขนมขนมไปเซเว่นได้ซื้ออันนั้นซื้ออันนี้นะ พอคิดไปคิดมา โอ๊ย มันต้องใส่ เวลาเราไปไหนมันต้องใส่ iPad เว้ย แล้วเวลาออกจากบ้านนะ แปลกๆ พอจะไปไหนสักทีนึงเนี่ย สมมติไป เที่ยวอะไรวันเดียวกลับ หรือจะไปธุระ ทำบุญอะไรก็ตาม แต่ถ้าออกไปทั้งครอบครัวเนี่ย ลุงเนี่ย โทรศัพท์ตัวเองก็ไม่ชอบถือ จะชอบเอามาฝากป้าไว้โทรศัพท์กับแท็บเล็ตเล็กๆ อันเล็กกว่า iPad นิดนึงเนี่ย ครึ่งนึงเนี่ย เครื่องของแก แกจะชอบเอามาฝากเรา แล้วเราอ่ะกระเป๋าใบเล็กๆ สมบัติเราก็เยอะอยู่แล้วเนาะ นี่ละ ก็เลยพอได้ทำก็เลยคิด เพื่อนั่นเพื่อนี่กระเป๋าหน่วยงามๆก็มีอยู่เด้ บ่เอามาใส่เด้ ใส่ตู้ไว้ <laughs> เป็นอย่างนั้น เป็นคือกันบ่ <laughs> อันใดงามๆ อยู่ในถุงแล้วก็แพงไว้ใส่ตู้ไว้ แต่ว่าอันยามไปใส่ไกลๆไกลๆไปตลาดไป หาหมอจั่งซี้ ถือกระเป๋าผ้ากระเป๋าอิหยังของเจ้าของอะล่ะ อ้อยอไอแยะล่ะไป <laughs> ของงามๆใส่ตู้ไว้ <laughs> แต่อยากหัวเจ้าของอยู่ดอกนะ เห็นไหมคะ มันไม่ได้ยากนะ มันง่ายๆเนี่ย ถักไป ถ้ามันตรงเนี่ย ป้าถักแล้ว ป้ารู้สึกว่ามันตรงอยู่แล้ว มัน พอตั้งตรงขึ้นมาปุ๊บ มันเป็นขอบตรงขึ้นมาอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องดึง แต่ถ้าถักแล้วรู้สึกว่ามันบานออกอย่างเงี้ย เราก็ดึงอันนี้นิดนึง ดึงเชือกฟางนิดนึงให้มันตรงขึ้นมานะ มันก็จะเป็นแบบนี้ อีกยาวไกลค่ะ น่าจะอีก 4-5 วันนู่นแหละ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะอัปเดตกระเป๋าเสร็จไปเราก็มาแชร์ไอเดียนะคะ งานกระเป๋าเราก็ค้างไว้ก่อนนะ ของป้าก็จะค้างไว้ก่อน เพราะว่ามี เวลาม้วนไหม เวลาคนซื้อไหมม้วนให้ม้วนไหมอะไรเงี้ย ป้าก็ทำไปก่อน กระเป๋าป้าก็ค้างไว้ แล้วก็ค่อยว่างก็ค่อยมาทำนะ ป้าก็จะมาแชร์ไอเดียนะ เนี่ย เราสามารถทำเป็นสีแฟนซีได้เลย สีนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย สวยๆ น่ารักน่ารักอย่างเงี้ย เวลาเราไปห้อยขายอ่ะ มันจะเตะตาดี หรือ ถ้าขายตามเฟซตามอะไรก็ถ่ายรูปเอานะคะ เนี่ย ทำเป็นแบบแฟนซีไปเลย หลายๆสี อันนี้ป้ายังไม่ได้แต่งหน้าแต่งตาก็ ป้าก็ถักไว้ก่อน อันนี้ก็น่าจะเป็นตัว นกฮูก ต้องใส่ตาโตๆนะคะ ตัวนกฮูก ซึ่งป้าลงคลิปไว้แล้วนะคะ ก็ไปหาคลิปดูเอา อันนี้แค่แชร์ไอเดียนะว่าเราสามารถทำสีนั้นสีนี้ได้ อันนี้ก็เป็นนกฮูกเหมือนกัน หรือจะเป็นโทนสีส้มแบบนี้ก็ได้ อันนี้โทนสีชมพูอย่างนี้ก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นแฟนซีเหมือนกัน จะใส่สีอะไรก็ได้แล้วแต่เราเลย ก็แชร์ไอเดีย คราวนี้อันนี้จะเป็น ขนาดผู้ใหญ่ เมื่อกี้จะเป็นขนาดเด็ก อันนี้เป็นขนาดผู้ใหญ่เนี่ย สีนั่นสีนี้หลายๆสีอย่างนี้เลยก็ได้ค่ะ แชร์ไอเดีย เดี๋ยว อันนี้ป้าก็จะใส่เป็นหน้าหมูหน้าอะไรของป้านั่นแหละ เดี๋ยวค่อยไปตกแต่งทีหลัง ส่วนใหญ่ป้าจะถักเป็นตัวๆไว้ก่อนนะคะ เราก็เอาสีใหม่ๆมาให้ดูนะคะ เราจะถักแบบนี้ก็ได้ถักมาได้ใบ
ป้าก็
ใหญ่นี่นะคะ ใบเกือบเสร็จแล้วแหละ พอดีมีงานเข้ามาอีกป้าก็เลยต้องหยุดไว้อีก ก็คิดว่าต้องหยุดไว้แล้วแหละ เพราะว่ามีงานหมวกเข้ามาเนี่ย ป้ากะว่าอีกสักแค่2แถวป้าก็จะพอแล้ว พอดี มีโทรศัพท์เข้ามาสั่งงานป้าก็เลย อ้าว งั้นจะหยุดแล้ว ต้องมาถ่ายคลิปไว้ก่อน ก็ให้ดูก่อนนะคะ ก็จะประมาณนี้ เนี่ย ป้าว่าจะถ่ายอีกแค่2แถว 2สี 2ด้านก็จะสีไม่เหมือนกันนะ ใบก็แบบใหญ่มากอะ เนี่ย แล้วป้ากะว่าเดี๋ยวจะติดซิปอย่างนี้ ติดซิป เวลาติดซิปเราก็แค่เอาซิปวางด้านในอย่างนี้นะคะ นี่บีบอย่างนี้นิดนึงแบบโชว์ซิป แล้วเราก็ค่อยๆสอยริมเนี่ยค่ะ สอยริมตรงนี้ไป สอย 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 สอยมาเรื่อยๆ เวลาติดซิปก็ง่ายๆนะคะ ก็สอยมาเรื่อยๆก็เสร็จ ส่วนตรงสายมัน เราก็ใช้ลายนี้แหละค่ะ เราจะขึ้น สายตรงไหนเราก็สมมุติช่วงนี้เนาะ เราก็ขึ้นสายไปก็ลาย X นี่แหละ ก็ถักไปถักมาถักกลับไปกลับมาขึ้นเป็นสายเล็กๆโค้งๆ เอาไว้หิ้วแค่นั้นนะคะ ง่ายๆ ตรงสายมันก็ง่ายๆ ดูแค่นี้ไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าป้า ถ้าป้าทำสำเร็จรูปเมื่อไหร่ป้าก็จะเอามาถ่ายรูปลงไว้ให้ดูนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เสร็จ มีงานด่วนเข้ามาก่อน <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ